สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทุกคนถัก ลาย F ควักหน้าและควักหลังแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นผ้าคลุมไหล่เนาะ แบบคอเต่านะคะ ตรงด้านหน้านี้นะคะ ตรงที่มันนูนๆออกมาควักหน้านี้นะคะ พอไปดูด้านหลังมันก็จะไม่มีตรงนูนๆเนาะ ค่ะเราไปถักกันเลยนะคะ ใครที่ใช้เส้นเล็กแบบนี้นะคะ ก็ใช้เข็มเบอร์ 4/0 ได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้คอตตอนนมนะคะ หรือว่า New Baby เนาะ เอามา ลองถักสาธิตให้ดูนะคะ เราจะใช้เข็ม crochet เบอร์ 5/0 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะทำปลายไหมให้เป็นปมก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถักโซ่3หลักค่ะ หรือว่าใครจะถักโซ่ให้ได้ความยาวตามที่ต้องการเลยก็ได้นะคะ อันนี้เราจะถัก F แบบไม่ถักโซ่นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องตึงมากเกินไปเนาะ เราจะ ปลดทีละ2ห่วงนะคะ ในห่วงแรกเราจะปลดแค่ห่วงเดียวนะคะ ปลด1ห่วง จากนั้นควักไหมปลดทีละ2ห่วงค่ะ ควักไหมแทงไปในหลักห่วงแรกนะคะ ควักไหมขึ้นมา ลอดผ่านห่วงนะคะ แล้วก็ปลดทีละ2ห่วงค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะคะ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะ ปรับไปใช้เป็น ถักเป็นหมวกหรือว่าขอบหมวกอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่2หลักค่ะ แล้วถัก F ลงในหลักแรกและในหลักที่2นะคะ ลงในหลักธรรมดาเลยนะคะ ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะควักไหมนะคะ แล้วก็แทงจากข้างหน้าไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ ก็คือการควักเนาะ ไปด้านหน้าแล้วก็มาข้างหลังก็มาด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะเป็นการถักบนตัวหลัก F นะคะ ควักไหมขึ้นมาแล้วเราก็จะปลดทีละ2ห่วงนะคะ ควักไหมปลดทีละ2ห่วง จากนั้นถักเหมือนเดิมค่ะ แทงไปข้างหลังขึ้นมาข้างหน้า แล้วก็ควักไหมปลดทีละ2ห่วงนะคะ ก็จะได้2หลักแล้วนะคะ จากนั้นเราจะถักอีก2หลักแบบควักข้างหลังนะคะ แล้วมาข้างหน้าแล้วก็กลับไปข้างหลังแบบนี้เนาะ เราก็จะปลดทีละ2ห่วงเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นควักไหมแล้วก็ไปพันตัว F จากทางด้านหลังนะคะ ปลดทีละ2ห่วงเหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะมาควักทางด้านหน้านะคะ ปลดทีละ2ห่วงเหมือนเดิมนะคะ เป็นการถัก F แบบควักหน้าและควักหลังนะคะ ควักหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาควักหลังอีก2หลักเนาะ ตรงควักหลังนะคะ มันจะยากตรงที่เรา ดึงได้มานะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะยากตรงนี้เนาะ เวลาเราดึงเราก็ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเราดึงถูกหรือเปล่านะคะ มาถึงตรงปลายแถวนะคะ เราก็จะถัก F เป็นหลักธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ เราจะถัก F ลงบนหลักโซ่ด้วยนะคะ จากนั้นเราจะถักโซ่2ค่ะ แล้วก็ไปถัก ลายพอ1คอหรือลาย F แบบควักหลังนะคะ ตรงหลักตรงปลายตรงเริ่มต้นนี้นะคะ เราจะ ถักเป็น F ธรรมดาก่อนนะคะ2หลักเนาะ แล้วก็จะไปควัก หน้า ตรงนี้มันเป็นควักหน้าใช่ไหมคะ เมื่อกี้เป็นควักหลังเนาะ ตอนนี้เราก็มาควักหน้านะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นด้านหลังแล้วเนาะ แล้วก็มันจะเป็น นูนๆออกมาก็ให้เราควักหน้าไว้ก่อนเลยนะคะ เราก็จะควักหน้า2หลักนะคะ แล้วก็ไปควักหลังอีก2หลักค่ะ ค่ะ เราก็จะสาธิตประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลายนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับไปใช้เป็นลายเกลียวได้นะคะ ที่เราเคยถักหมวกไปเนาะ หรือจะทำเป็นลายผ้าพันคอหรือลายเสื้อต่างๆของเราก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยว จะมาถักลายเสื้อบิกินี่ลายนี้กันนะคะ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยเนาะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามและกดไลค์ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ